โปรดทราบครับที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชุมทางถนนจิระก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบที่ปลายทางที่สถานีนครราชสีมาที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระครับ ขบวนรถนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางถนนจิระไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครราชสีมาเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถนี้ครับ